และในคลิปนี้นะผมจะพาเพื่อนทุกคนนะครับไปดู Free Fire ปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อ หก ปีที่แล้วกันเลยนะครับผมทุกคนหลายๆคนบอกว่ายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่สนุกที่สุดนะครับของเกม Free Fire นะครับอ่ะตัวก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่าไม่โดนด่านะในยุคนั้นนะครับผมก็ประมาณ หก ปีที่แล้วก็ถือว่านานมากถามว่าผมเล่นทันหรือเปล่าผมก็เล่นทันอยู่นะเล่นประมาณสามวันนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยนะเท่าที่จำได้นะตั้งแต่ตอนม สามนะทุกคนนานมากๆนะครับผมทุกคนที่แบบเล่น Free Fire ในยุคแรกๆนะก็เพิ่งแบบมาจริงจังประมาณสองปีนี่แหละที่แบบเราแบบมาเล่นจริงจังนะครับดันกงดันแกนอะไรแบบนี้นะครับผมอ่าคลิปที่เรานำมาดูในวันนี้เนี่ยมาจากช่องแท็บเกมเพย์นะครับผมก็จะมีลิงก์ YouTube เขาใต้ลิงก์นี้นะอ่าใต้คลิปนะครับผมทุกคนสามารถไปดูได้เขาลงคลิป Free Fire เมื่อ หก ปีที่แล้วไว้นะครับผมก็เลื่อนไปเจอคลิปพอดีนะครับก็เลยจะมา reaction แล้วก็นั่งดูไปกับคนดูทุกคนนะครับใครคิดถึงก็คอมเมนต์บอกกันนะปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมนี่นะครับผม Free Fire เมื่อ สองพันสิบเจ็ด เป็นช่วงที่เกมเปิดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับยุคนั้นหน้าโหลดเกมนี้นะผมทันนะทุกคนนะผมทันนะสำหรับ Free Fire Battle แล้วก็มีคำว่า Start เกมขึ้นนะแต่ของไทยน่าจะเป็นแบบเริ่มเกมปะถ้าจำไม่ผิดนะเข้าเกมมานะครับก็จะเป็นตัวละครสายฟรีอ่ารับตังไปเลยสองร้อยนะครับมีการสอนด้วยนะสามารถโดดอันนี้ก็จะเป็นปุ่มนะฮะ scope กระโดดนั่งวิ่งอะไรแบบนี้มีบอกนะฮะสมัยก่อนแล้วก็การเก็บของใช้นิ้วคลิกๆได้เลยนะฮะแล้วก็การทิ้งของอ่าแล้วก็การขี่รถยุคนั้นเนี่ยขี่รถเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากเพราะว่าผมมาขี่รถในยุคนั้นค่อนข้างที่ชอบแล้วก็การ scope ยิงการกระโดดนะครับก็เป็นหน้าเดิมอันนี้ก็กดเกมได้เลยนะไอ้ตรงกลุ่มน่าจะเป็น rank นะครับผมน่ะตรงกลุ่มที่แบบเป็นปืนรูปคู่นะครับ อุ้ยท่ากระโดดนี้ทันแน่นอน <laughs> ผมทันนะฮะอุ้ยล็อบบี้แต่ก่อนคนไม่เยอะนะประมาณสามสิบเก้าคนเองนะครับสี่สิบคนนะประมาณนั้นก็เท่าๆกับสมัยนี้แหละ อุ้ยเวลาต่อยคนก็แบบมีชื่อขึ้นด้วยนะปุ่มนี้แบบเหมือนเกมเอ่อซิกมานะที่แบบลอกเลียนเกม Free Fire นะเกมซิกมาปุ่มกระโดดคล้ายกันเลย แต่ก่อนรู้สึกว่าจะไม่มีตาล่าสังหารด้วยใช่ปะตาล่าสังหารก็ยังไม่มีนะครับเมืองก็แบบเล็กๆอยู่อ่าแต่ก่อนหมู่บ้านริมน้ำไม่มีนี่ใช่ปะหมู่บ้านริมน้ำไม่มีนะครับอ๋อก็จะมีแบบลงเก็บเครื่องบินเลยหมู่บ้านริมน้ำน่าจะแบบเป็นเมืองใหม่ที่แบบโดนเพิ่มเข้ามานะครับท่าโดดน่ารักไม่มีนกนะครับผม เฮ้ยคิดถึง red zone ว่ะ red zone ในยุคแรกมันมีหรือเปล่าเนี่ยผมก็แบบไม่แน่ใจนะทุกคนนะ โดดช้ามากเลยทุกคน <laughs> เอออุ้ยตรงนี้แบบแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นเป็นลานโล่งๆใช่ปะหลังๆเนี่ยปรับเป็นเซเว่นบ้านสีแดงอ่าเก็บของครับ เดินเดิน ถ้าเดินแบบเหมือนผีกองกอยอะทุกคนโอ้โหกระโดดแค่นี้เลือดหายไปครึ่งหลอด เวอร์มาก ได้ปืนลูกซองมาแล้วหนึ่งกระบอกถ้าถือปืนลูกซองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ได้อยู่นะเออเหมือนเลยเหมือนเลยแต่ก่อนเนี่ย Free Fire แบบโดนบูลลี่เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพไม่ดีนะครับเกมดินน้ำมันอะไรแบบนี้มีหมดนะครับแต่เขาก็แบบพัฒนามาเรื่อยๆนะสรุปพอพัฒนามาคนกลับไปคิดถึงยุคเดิมโอ้โหน้ำตาจะไหล เฮ้ย scope แต่ก่อนไม่ล็อกเหรอ ยิงไปแล้วฮะ อ๋อก็คือแบบเวลายิงปืนเนี่ยชื่อของแบบศัตรูจะขึ้นเลยนะเห็นปะ เมื่อกี้แบบตอนยิง และแถบ gameplay ตอนนี้ยังไง ซูมยิงโป้งนัดละสามสิบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะตุย เลือดเลือดอึดอึด <laughs> ไม่โดนสองตัวเลยทุกคน ยิงครับโป้ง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 เรียบร้อยหนึ่งคิวอุ้ย รูปคิวนี้ลืมไปแล้วไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะสำหรับรูปคิวนี้ผมก็ลืมเหมือนกัน เปิดไปอีกครับ หนึ่งตัวยังไง อึบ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  อือหือ ไม่ตาย อย่าบอกนะว่าซองร้อยเมตรตกใจนึกว่าจะซองร้อยเมตรโอ้โหถ้าแบบกดจริงเนี่ยผมฮานะเนี่ย โอ้โหแล้วกดจริงด้วยหนึ่งนัด <laughs> สองนัดไปแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นยุคแรกๆนะครับคนกำลังแบบหัดเล่นกันนะการที่แบบว่าเป็นซองร้อยเมตรก็ไม่ผิดนะอ่าช่วงเกมเปิดเลยก็ว่าได้นะครับ กระโดดป่าเลยฮึบยังไง กำลังย่องอยู่ไม่เห็นกัน ฮึบนี่เรียบร้อยซองอัดตัวไปฮะอุ้ยคิดถึงนะยุคนั้นอุ้ย Desert ก็มี Desert มีนะในตอนนั้นเนี่ยโอ้สามารถเก็บแบบนี้ได้เลยเหรอวะแต่รู้สึกว่ารูปเปลี่ยนปืนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรูปที่เปลี่ยนปืนยากอยู่นะเพราะว่าต้องเลื่อนๆเอาทีละปืนเนาะทุกคนเนาะอ่า จะไม่เหมือนแบบช่วงนี้ก็คือกดแบบช่องหนึ่งช่องสองช่องสามแบบเล่นได้เลยลงเก็บเครื่องบินนี้เหมือนผมจะทันอยู่นะครับผมอ่ายุคแรกๆผมอยากรู้ว่ามันมีที่ดีดหรือเปล่าวะเดี๋ยวเราต้องแบบรอดูนะว่าที่ดีดในยุคแรกเนี่ยมีหรือเปล่าแต่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะแบบไม่มีนะในตอนนั้นนะครับผมเพราะว่าเขาเพิ่งเปิดเกมมาแล้วมันก็จะแบบมีลูกเล่นมาเรื่อยๆเป็นสลิงแล้วก็เครื่องดีดอะไรแบบนี้แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เครื่องร่อนอืมตาม step ไป บีเอสครับผมแรงหรือเปล่าสมัยก่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืมนัดละสิบห้าสิบหกก็ได้อยู่นะ <laughs> ถ้าเปลี่ยนปืนโคตรเท่ เท่จัดนะ ปาดเลยหรือเปล่า ยู เอ็ม พี จังหวะนี้ โป้งเรียบร้อยอุ้ยเลือดเกือบหมดแต่เมื่อกี้เหมือนผมจะได้ยินเสียง เอ็ม พี ห้า นะจาก ยู เอ็ม พี แสดงว่า ยู เอ็ม พี สมัยก่อนเนี่ยไม่ใช่เสียงแบบนี้นะทุกคนนะเป็นเสียง เอ็ม พี ห้า แล้วเหมือนแบบเขาจะเพิ่งมาเปลี่ยนเนาะส่วนคอนเทนเนอร์แบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจำไม่ได้แล้วว่าทันหรือเปล่าแต่ที่แน่ผมทันอยู่แล้วผมดูทรงเนี่ย ice wall ไม่มีนะใช่ป่ะยุคแรกเนี่ย ice wall ไม่น่าจะมีนะครับถ้ามีมันน่าจะ drop แล้ว อุ้ยเท่เลยเป็นไงล่ะมีการ act ด้วยหนึ่งทีนี่อ่ะเป็นไง ใครอยากจะวัดก็มา อันนี้คือรถอะไรอ่ะรถระเบิดเหรอ อย่าว่าสามารถขี่รถอันนี้ได้นะทุกคนนะ มีตัวหน้าหมอบ ชึบ ยิงครับอุ้ยแตกเลยเม็ดเดียว ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงห้าร้อยไลค์ด้วยนะครับและในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำ Free Fire ตั้งแต่ยุคแรก สองพันสิบเจ็ด จนถึงยุคปัจจุบันเลยนะครับก็คือ สองพันยี่สิบสาม กันนะครับเดี๋ยวเราจะมานั่ง reaction ไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับผมอ่ะแล้วขี่รถแล้วครับ อุ้ยเสียงรถนี้เหมือนจะออกไปแล้วนะโอ้โหถอยหลังอย่างแรงรถอะไรวะเนี่ย อุ้ยมันถอยหลังแรงมากเลยว่ะทุกคนอุ้ยแรงเท่าแบบรถสปอร์ตเลยปะเนี่ยทำไมถอยหลังแรงจังเมื่อกี้ น่าจะเป็นช่วง bug อยู่นะครับผม อ่ามีวงบีบครับผม วงแบบไอ้ที่มันแบบเป็นขีดขีดฟ้าๆมันคืออะไรวะน่ะมันคือวงฟ้าปะหรือว่า map มันยังไม่เสร็จ อ๋อไม่มีที่ดีดจริงด้วยครับเนี่ยเนี่ยเห็นปะที่ดีดอยู่ตรงนี้ไม่มีครับผม แสดงว่าเขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาไม่รู้ว่าเพิ่มมาในช่วงปีไหนนะทุกคนนะ เสียงรถให้ลมแบบรถไถนาไหมทุกคนคูโบต้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหอนาฬิกาปะแต่รู้สึกว่าป้อมเนี่ยก็ยังแบบเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ปั๊มน้ำมันอะไรแบบนี้บ้านไม้ยังแบบคล้ายเดิมเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเดิมอ้าวแล้วมีตัวยิงครับเลื่อนหายไปแบบจะหมดหลอดละ บนป้อมอุ้ยแต่ก่อนก็มีคนแคมป์นะเนี่ย อุ้ยหน้าต่างออกไม่ได้เฮ้ย แต่ก่อนหน้าต่างมันเป็นขั้นแบบนี้เหรอเนี่ยเฮ้ยมันออกไม่ได้นี่หว่า ผมเพิ่งเห็นนะ <laughs> โอ้หน้าต่างเป็นแบบนี้จะให้แบบว่าเป็นช่องแบบปาดลงมาแบบนี้ก็ไม่นะเป็นช่องขวางไปเลยนะฮะ ปั๊มน้ำมันเนี่ยก็เป็นปั๊มน้ำมันแบบสมัยก่อนเนาะสมัยใหม่เนี่ยมันเขาจะปรับอยู่นะนิดนึงนะฮะ แต่โมเดลปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้นกันเนาะก็มาจากสมัยเดิมเลยนะครับแล้วก็ตัวละครอันเนี้ยน่ะผมก็มีเพราะเป็นตัวเริ่มใหม่มีทุกคน หุ้ยโดนหัว ปึ๊บยังไงเล็ง ปึ๊บ ยิงอ้าวเรียบร้อย เอ ดับเบิลยู เม็ดเดียวร่วงเลย จบอันดับที่เก้าครับผมเดี๋ยวเราต้องไปรอดูนะว่าจบเกมจะได้อะไรบ้างอัพเป็นเลเวลสองอ่ามีของให้ซื้อด้วยกล่องบอลกับกล่อง silver อ่ะสุ่มไปเลยได้อะไรบ้าง ปึ๊บ open เปิด เว้ยได้เสื้อครับ T-shirt white เสื้อสีขาว ค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่าเป็นของ rare อ้าวไม่ถาวรนะสองวัน อ่ะใส่เสื้อใหม่ใส่เสื้อใหม่เผื่อจะโหดขึ้นอ๋อหน้าแต่งตัวจัดกระเป๋าก็ประมาณนี้นะครับอุ้ยแต่ก่อนก็มีแบบไอเทมเสริมอยู่นะค่อนข้างจะเป็นลูกเล่นของ Free Fire ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยเนาะ อ๋อแสดงว่าไอ้ที่แบบเป็นวงสีฟ้าเขียวๆอ่ะก็คือ map มันยังไม่เสร็จนะครับผมทุกคน ผมอยากเห็น Peak สมัยก่อนว่ะไม่รู้ว่าเขาจะไปโดดให้หรือเปล่านะจะไปลงที่เดิมเหรอ ได้โปรดลงเมืองใหม่ด้วยเถอะ เอาเมืองตรงกลางก็ได้ตรง Peak ครับผมอยากเห็นเหลือเกินเนี่ยว่ามันเป็นยังไงเหมือนจะลงฝั่งเขตบิมานะครับผม กลางร่มแล้วครับผมอ๋อปล่องเหมือนจะเป็นตะแกรงว่ะทุกคนตรงปล่อง Free Fire เป็นตะแกรงขึ้นมา หมุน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 เนี่ยหมุนตัวด้วยเป็นไง ของยาแต่ก่อนเนี่ยเป็นกล่องสีชมพูนะทุกคนเนาะ เขาเพิ่งจะแบบมาเปลี่ยนในภายหลังนะแต่ก็ดีแหละผมว่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวโอเคเลยค่อนข้างที่จะมองง่ายนะแต่ต้องบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มี ice wall นะครับเล่นแบบไม่มี ice wall ทุกคนเอามีตัวกระโดดได้ยินเสียงหนึ่งตัว มาเปลี่ยนปืนแล้วครับยังไง เอ็ม พี ห้า ปาดเลยไหม น่าอยู่ด้านใน ตาเอ ยิงไปเลยครับ อ้าวไม่เห็นกัน เรียบร้อยโอ้ยมีแผนที่เสบียงแล้วเนี่ยแต่ก่อนก็มีเลยแผนที่เสบียงนะครับเวลายิงก็จะได้ของดีๆอ๋อ มันตั้งแต่ในช่วงแรกๆเลยนี่หว่า เก็บของครับเก็บของนี่อ่ะเป็นไง อันนี้เป็นเมืองคาตูลิซิว่านะครับอุ้ยสะพานก็แบบเป็นสะพานแบบลายตรงเลยนะ อันนี้เป็นโดมเก่าเหรออุ้ยโดมเก่าสวยเนี่ยเป็นสีแบบโทนแดงๆแบบนี้สวยนะ เท่เลยนะครับมีท่อด้วย อ๋อท่อแบบท่อแก๊สเปล่าวะ หรือว่าท่อน้ำ อุ้ยของเกลี้ยงเลย คนฟาร์มจนเกลี้ยงเลยไม่เหลืออะไรเลย มีแค่ที่มือหน้าสามที่เหลืออยู่อันเดียวอันนี้คืออะไรมีรหัสด้วยกดได้ไหม จะลองยิงดูครับว่าระเบิดได้หรือเปล่า กำลังสงสัยกำลังสงสัย เนี่ยนะครับหน้ากระเป๋าแบบสมัยก่อนนะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับผม ค่อนข้างที่สวยเนาะสมัยก่อน อืมบ้านแอลบ้านเขียวที่เราเรียกกัน ลงรถยังเป็นลงไม้อยู่นี่ครับ เนี่ยหน้าต่างมันเป็นแบบนี้อีกแล้วนะครับ หน้าต่างไม่สามารถกระโดดได้ใช่ปะ เฮ้ยมีหน้าต่างพังอันนึง แต่เหมือนเขาจะไม่กระโดดให้ดูนะครับ เนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยหน้าต่างพังอันนึง ผมว่าในยุคแบบก่อนๆเนี่ยก็ค่อนข้างมีแบบลูกเล่นของมันอยู่นะสำหรับ Free Fire ในยุคแรกๆนะครับอืมใช่ปะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพที่แบบมันมองง่ายอ่ะบางคนเขาอาจจะแบบมองว่าเป็นดินน้ำมันไงทุกคนแต่มันก็เหมือนจริงนั่นแหละแต่ก่อนอ่ะแต่เขาพัฒนามาแบบปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยนะ ไม่ว่าไม่ได้นะ แต่เวลา scope ไปก็เป็นสีแดงหมดเลยเหรอวะ scope ไปตรงไหนก็เป็นสีแดงเอานี่ไงมีคนขี่รถมา โอ้สุสานปะน่ะสุสานหรือสนามยิงเป้าว่าตรงนั้นน่ะ ยิงไปแล้วครับสิบหน่วย ปัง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  ยิงเลยเป๊ะเรียบร้อยสองยาครับวิ่ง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  วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน เฮ้ยมีตัว อุ้ย อุ้ยมาดี จังหวะจ้าเอกกันนะครับ แต่ก็ยังไม่มี red zone นะในยุคแรกเหมือนจะไม่มี red zone นะครับ แต่เวลา scope ไปเนี่ยเป็นสีแดงตลอดเลย มองยากอยู่นะจริงดีแล้วที่เขาปรับนะครับเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงเอาละเอาละ ชาร์จเลยหรือเปล่า เอาละขี่รถมาปึ๊บยังไง หา หาไม่เจอครับผมโอ้พื้นที่โล่งคือแบบเยอะมากนะแต่ก่อนเนี่ยเยอะจริงๆครับผม ดูดิโล่งโจงเลยบ้านแนวตรงนี้ก็ไม่มีนะ กระโดดเข้าได้หรือเปล่าอุ้ยกระโดดเข้าหน้าต่างไม่ได้ด้วย เฮ้ย มันไม่สามารถกระโดดเข้าหน้าต่างได้นี่หว่าสมัยก่อนน่ะ โอ้ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะฮะ หน้าต่างพอดีกับพื้นเลยเพิ่งเปิดมานะครับก็ต้องแบบมีข้อผิดพลาดแหละจะได้เอาไปแก้ไข เดินนะครับจะถึงกันหรือเปล่าคนนึงขี่รถคนนึงเดินเวลาขี่รถมาหาแล้ว รอเลยไหม มารับหน่อยเร็วโชเฟอร์ เหมือนต้องหลบกันครับอ่าและชนมาแล้วไงแล้วเปิดเลยหรือเปล่า ยังไง จะยิงเลยหรือเปล่าแท็บ gameplay เอ็ม พี ห้า เป้ง ยิงเลย ฮึบอ่าแล้วเขาจอดรถละ วิ่งครับวิ่งครับ อ่าตรงไหนวะ เอานี่ไงปึ๊บเรียบร้อยหนึ่งคิว อุ้ยแล้วยิงรถระเบิดเลย ที่หนึ่งแล้วแหละแท็บ gameplay เกมนี้ไม่น่าจะเหลือละถ้าได้ที่สองเนี่ยผมไม่เชื่อที่หนึ่งมาชัวร์ อ่ะเหมือนจะเจอแล้วด้านบน ซูมยิง ฮึบฮึบ หัวฮึบ ฮึบเอ้ยหัวแตกเลย สองเมตรล่วงเลยไม่ต้องเติมยา ต้องหลบตามหญ้านะแต่ก่อนเนี่ยเดินโล่งๆไม่ได้แล้วทุกคนนะไม่มีไอวอลนะครับ สเต็ปย่องเบา ตืดึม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  เอ้าอยู่ไสเราที่นี่คือบ่เห็น อ๋อนี่ไงขี่รถครับผมด้านหน้าเจอกันแล้ว โอ้ยแล้วถอยหลังไปไกลเลยวะยิง หัวแตกโป่ง อุ้ย อุ้ย <laughs> มาเจอซองไรเวทหน่อยมา หมวกเป็นภาษาจีนหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้น่ะเหมือนในเรื่องนารูโตะเลยวะสัญลักษณ์แห่งหมู่บ้านนินจานะครับ ยังทรงๆกันอยู่ครับสำหรับสองคนนี้แต่วงเริ่มบีบมาแล้ว มาดูซิว่าเขาจะไหวหรือเปล่า อีกสิบเจ็ดวิวงกำลังจะบีบ ไม่เลยว่ะทุกคนคือเงียบกริบเลยตอนนี้ไม่สามารถที่จะเดินออกไปได้แล้ว เขาหลับหรือเปล่าเนี่ยทำไมท่าเหมือนหลับเลย เฮ้ยหรือว่าเขาหลับไปแล้วทุกคนผมว่าง่วงแล้วเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนึกว่าหลับไม่หลับนี่หว่า หัวระวงบีบไวมากครับแล้วจะวิ่งใส่กันเลยหรือเปล่า แล้วอย่าบอกนะว่าตายหมอกผมรอดูช็อตนี้ตั้งนาน โอ้โหโอ้โห โอ้โห อ้าวชนะแบบงง <laughs> เสียชีวิตสงสัยอยู่ด้านบนทุกคนแล้วก็โดดลงมาแล้วก็ตุยนี่ไงที่หนึ่งแล้วอุ้ยเสียงหมูย่าก็ยังเป็นแบบเสียงเดิมอยู่นะเลเวลสามแล้วปืดปัดปืดปัดมากนะครับแป๊บเดียว เป็นไงกันมากครับผมสำหรับ Reaction Free Fire ปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อ หก ปีที่แล้วชอบกันหรือเปล่านะ ถ้าชอบในคลิปนี้เนี่ยก็ฝากการกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Uber Channel ด้วยนะครับ และใครที่แบบว่าอยากจะดูต่อนะ เขาได้ทำการลง part สองแล้วก็ part สามนะ ช่องแท็บเกมเพย์นะครับ สามารถไปดูได้เลยนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ช่องแท็บเกมเพย์นะ เป็นต่างประเทศนะครับ ก็คือผมไปเลื่อนเจอมานะครับ ก็เลยเอาแบบมา reaction ให้ทุกคนดูดีกว่านะครับ ค่อนข้างที่จะคิดถึงยุคก่อนนะรู้ว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงหรือว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเล่นไม่ทันนะครับในยุคตอนนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรมาดูผมแทนค่อนข้างที่จะทันอยู่มั้งนะเจอกันใหม่บ๊ายบาย